บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สุคนกับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนมืดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ ที่หก ตุลาสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนากับวันจันทร์ที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันศุกร์ลาวพัฒนาสามตัวบนมันออกหกสามหก ล่างก็คือเก้าหกเนาะพี่น้อง ของเซียนมืดนี่เขาตะเลขวิ่งพี่น้อง จับคู่บ่เข้า เลขวิ่งนี่สามกับสี่เพิ่นมาเน้นสี่พี่ มาเข้าตัวรองคือสาม เข้าสามตัวรองพี่พี่น้องเห็นบ่ จับคู่บ่เข้า เบิ่งตัวเพิ่นเน้น บ่เข้าเนาะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเพชรพารวยเข้าฟรีเด้อพี่น้องเด้อ เข้าฟรีสแกนไลน์เข้ามาได้ มาเบิ่งแนวทางของเซียนมืดนี่ ยังเอียงแน่เด้อพี่น้องเดี๋ยวเขียนแล้วจังขีดจัดให้ตรงๆ วันจันทร์ จันทร์ที่เจ็ด ตุลา หกเจ็ด มื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้อง มื้ออื่น <coughs> ยังมีเวลาคิด เอาลาว ลาวเซียนมืด ของเซียนมืดนี่ หลุดไปสองงวดแล้วเด้อพี่น้องแต่เลขวิ่งบ่หลุด หลุดไปสองงวดละจับคู่ มาเบิ่งเลขวิ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด วิ่ง วิ่งบนล่าง สอง สาม เน้นที่สาม เน้น เน้นตัวมันมาตัวนี้ เน้นตัวที่มา เน้นที่สาม จับคู่สามห้า สามหก โอ้สามหกออกไปแล้วพี่น้อง สามหกไปแล้วคันบ่มักก็ตัดได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นก็บ่บอกตัดดอกพี่น้อง แต่อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้บอกตัดบอกหยัง ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ตัดเอา สองห้า สองหก สองเจ็ด มันก็ให้หกคู่คือเก่านะพี่น้อง เลขสามตัว เลขสาม เก้า สาม ห้า มีเลขสามตัว เก้าสามห้าเม็ดเดียว เพิ่นให้คู่เดียว ตัวเด่นตัวเน้นสามห้าเม็ดเดียว เรียกเพิ่นบ่หลายคู่เด้อพี่น้องหกคู่ พี่น้องเฮาไปเอาไปพิจารณาเบิ่ง ส่วนตัวเพิ่นมักก็มีแต่ห้าสาม <coughs> เอาพี่น้องตรงละแคปหน้าจอนะครับเด้อ วันจันทร์ที่เจ็ด ตุลาสองห้าหกเจ็ดลาว เซียนมืด วิน สองสามห้าหกเจ็ด จับคู่นี่ก็ สามห้าสามหกสามเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ดเลขสามตัวนี่ก็เก้าสามห้าเพิ่นเน้นให้คือสามห้า ถ้าพี่น้องว่ามักนี่เขาก็ตัดได้ด้วยพี่น้องเนาะนี่ ปลามันออกไปแล้วสามหกเขาก็ออกได้ สามหก ถ้าก็บ่แน่อะไรก็เป็นไปได้หมดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขเพิ่นก็ใส่คู่ลูกเนาะพี่น้องเนาะจักมันสิตกลงตัวใด สิบหน่วยเพิ่นก็ใส่หมดคู่หน่วย เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง อ่ะขอบคุณเซียนมืดหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องรวยๆเฮงๆปังๆกันมื้ออื่นในสองทุ่มครึ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆได้อพี่น้องเด้อบ้านเฮาให้โชค ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป เอาสำหรับคลิปนี้ บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม